สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานางรำศิษย์วัดเทพสว่างธรรมนะคะภายใต้การนำของ พระมหาจิรพัฒน์นะคะ ซึ่งกลุ่มนางรำเป็นจิตอาสาที่มาช่วยกันทำนุบำรุงศาสนาแล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของไทย ซึ่งในจุดมุ่งหมายนะคะก็หวังว่าการรำของวัดเทพจะเป็นอัตลักษณ์ของตำบลหนองปิงนะคะ ซึ่ง ผู้ที่มาขอโชคลาภจากท้าวเวสสุวรรณประทานโชคประทานทรัพย์ ก็มักจะได้สำเร็จผลตามที่ขอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง โชคลาภเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องความสำเร็จโดยทั่วไปทั้งการศึกษา การงานการค้านะคะ ที่นี่ มีผู้ประสบ ผลสำเร็จเกี่ยวกับโชคลาภได้รับรางวัลที่1ถึง3ท่านด้วยกัน รางวัลข้างเคียงอีก1ท่าน แล้วก็เป็นรางวัลที่4รางวัลใหญ่ๆตามมาอีกเยอะนะคะ เรากลุ่มนางรำศิษย์วัดเทพก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อเป็นการออกกำลัง ได้ออกกำลังที่ดี ได้มีอาหารโดยท่านมหาจิรพัฒน์ ได้ช่วยนำมาให้นางรำทุกคนได้มีพลังในการซ้อมรำนะคะ ได้มีอารมณ์ที่ดี แล้วก็หวังว่าในอนาคตก็อยากจะให้ลูกหลาน ทายาทนะคะได้มาสืบสานการรำไทยๆ ซึ่งก็ยังคงอยู่เนื่องจากเป็นรากเหง้าของคนไทย เป็นวัฒนธรรมไทย โดยเริ่มจากตำนานของคนไทยคือการยิ้มนะคะ การยิ้ม ซึ่งนางรำทุกคนจะเห็นว่ายิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และมีการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะ ซึ่งวัดเป็นวัดเล็กๆ เป็นสำนักสงฆ์ แต่เมื่อเข้ามาที่นี่แล้วมีทุกอย่างครบหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น จุดเช็คอินสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นสระน้ำมรกต ซึ่งถ้าใครได้เข้าไปชมแล้วนะคะ ก็จะ ร้องว้าวเลยนะคะ เพราะว่ามีทุกจุดที่สวยงามมากนะคะ แล้วในขณะนี้ก็กำลังมีการสร้างองค์พระใหญ่ ซึ่งในชีวิตเราก็มีไม่บ่อยนักนะคะ ที่จะได้สร้างพระใหญ่ ก็อยากจะเชิญชวนชาวตำบลหนองปิง และทุกๆท่านที่อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ ได้ร่วมสร้างพระใหญ่ด้วยกัน ตามกำลังศรัทธานะคะ
ต่างจังหวัด
ตามกำลังศรัทธา ซึ่งขณะนี้ทางต่างจังหวัดได้มา ทำบุญที่นี่เยอะมากนะคะ แล้วก็เราจะมีองค์ปู่ท้าวเวส พระราหู มีองค์พระ มีนางรำ แล้วก็มี ท่านมหาจิรพัฒน์ที่เป็นนักพัฒนาไม่แพ้วัดในจังหวัดใดๆ หรือในสถานที่ใดๆนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนให้ช่วยกันอนุรักษ์รักษาประเพณี โดยกลุ่มนางรำศิษย์วัดเทพก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการใช้ความสามารถในเรื่องของการรำซึ่งการทำบุญมีหลากหลายวิธีการด้วยกันนะคะ เรามีความสามารถด้านใดก็สามารถเข้ามาช่วย สร้างวัดบำรุงศาสนา ซึ่งถือว่า 3 สถาบันหลักก็คงจะยังคงต่อไปนะคะ นั่นก็คือชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์นะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่วัดเทพนิมิตรสว่างธรรม ทางเข้าหมูจุ่มเข้ามาประมาณ100 เมตรนะคะ แล้วอยู่ทางซ้ายมือท่านมาร่วมทำบุญด้วยกันได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สามารถติดต่อนางรำได้ที่
เบอร์โทรนะคะ 094-636-2600 ค่ะ โทรได้ตลอดเวลานะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ